มาเอาน้ำแข็งบ่นาง
โดย
โอ้สาวต้าบอกให้เจ้ามาเอาบ่
โดย
เจ้าใช่ใช่เพิ่นเดี๋ยวนี้ไปทางไหนดะ
เด้เพิ่นอยู่
อ๋อเพิ่นอยู่พุ่น
โดย
ไปเออเพิ่นไปบอกเจ้ากินนี่บ่
โดย
อ๋อโดยโดยที่เพิ่นคอมเมนต์มาอยู่เด้เพิ่นว่าถ้าได้ลูกผู้ชายนั่น ให้ชื่อว่าน้องบุญช่วยเพิ่นว่าถามเราอยู่เพิ่นว่าเรามักบ่
โดย
<laughs> เออมักอยู่บ่น้องบุญช่วย
มัก
มักว่าเป็นน้ำดวงของเงินลูกบ่วะ <laughs> ลูกมาเกิดน้ำก็แบบบ่อยากให้พ่อแม่ลำบากสินะเนาะเอออายก็มีแต่บุญช่วยนี่บ่
บุญช่วยแล้วก็ใบบุญ น้องนำโชคอิหยังไป
ใบบุญ อ๋อน้องน้ำโชค
โดย
เออคืออยู่เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นนั้น ถ้าเป็นผู้หญิงเนาะใบบุญนี่ก็งามอยู่เนาะผู้หญิงได้ถ้าเป็นผู้หญิงถ้าว่าน้องน้ำโชคหรือว่าน้องบุญช่วยนี่ผู้ชายเนาะ
โดย
มันก็บ่แน่บ่นอนได้ด่ะเนาะยังเทื่อ สาวเบิ่งเป็นผู้ชายออกมาเป็นผู้หญิงก็มีหลายคนได้ได้
โดย
<laughs> เป็นได้ได้สามีข่าวดีหยังมาเพิ่มเติมอยู่บ่
อ๋อเพิ่นว่าสิเฮ็ดห้องน้ำเด้
โอ้เฮ็ดห้องน้ำ
โดย
ทางทางใดมาแจ้งข่าวดีห้องน้ำ
ทางอ้ายเตียงเพิ่น
ทางไอเตียงคือเก่า
โดย
โดยเจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะพี่น้อง
โดย
<laughs> เจ้าเก่าเจ้าเดิมเออต้องเตือน น้องกันน้ำโชคดีรอแล้วพี่น้องเลยเนาะ <laughs> มาฮอด เฮือนซาน สาวต้าเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สบายดีล่ะ
สบายดี
โดยโอ้ยได้ยินแต่ชื่อเสียงเนียงน้ำพี่น้องเอ้ยกำลังมาเห็นตัวจริงมื้อนี้เจ้าชื่อว่าแน่ไรนาง
นอนหวาน
น้องน้ำหวานเด้อ เออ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  มาเอาน้ำแข็งบ่นาง
โดย
โอ้สาวต้าบอกให้เจ้ามาเอาบ่
โดย
เจ้าใช่ใช่เพิ่นเดี๋ยวนี้ไปทางไหนดะ
เด้เพิ่นอยู่
อ๋อเพิ่นอยู่พุ่น
โดย
ไปเออเพิ่นไปบอกเจ้ากินนี่บ่
โดย
อ๋อโดยโดย เออ เอาไปกินที่พุ่นบ่ล่ะ
โดย
เออไปซะปะไปเบิ่งเนาะ ไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเอ้านี่ได้ซะบ่ได้ไปเพิ่นบ่ได้บอกว่า
บ่เอาไปแล้ว
อ๋อเอาไปแล้วโดยพี่น้องเอ้ย ไป นำกดน้องน้ำหวานไปวันนี้พี่น้องเอ้ย อ่า กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปาดุงเนาะเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยพ่อพ่อกับแม่น้องอนนท์อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มาพ่อกัน อ่ามื้อนี้ก็อยู่เฮือนซาน บ้านสาวต้าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเฮือน อ่าสาวต้ามื้อนี้กับพี่น้องเอ้ยแม่น้องอนนท์มาตั้งแต่ เพิ่นบ่ทันได้มีที่บ่ทันได้มีอ่าน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะผู้มาตั้งแต่ข้าวเพิ่นอยู่พูนพี่น้องเอ้ยอยู่บ่องอันที่เก่าเพิ่นพูนเนาะมาอีกรอบนี้ก็ยกย้ายมาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะมาอยู่หม่องที่ใหม่มีที่มีทางอยู่เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮ่าตะ กำลังมาฮอดพี่น้องเอ้ยแดดก็ กำลังกล้าเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยตาม น้องน้ำใสไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนน้องโมพุ่นแหละเนาะโดย โอ้ยบ่แม่นเนาะพี่น้องน้องน้ำหวาน <laughs> จื้อวิทย์ขอโทษขอไว้ได้ได้พี่น้อง น้องน้ำหวานพี่น้องเอ้ยเนาะเราบอกอยู่ว่าซื้อแล้วน้องน้ำหวานยังสิไปเอิ้นน้องน้ำใสอยู่พี่น้องเอ้ยหลงเนาะเมื่อวานนี่ไปหาน้องน้ำใส มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้ได้หลงพี่น้องเอ้ย อืม บ่ได้มาแต่หึงพี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนซ่านบ้านซอง ทั้งอัน น้องหมู่ก็ เทคานแล้วพี่น้องเอ้ย อืม อ้าวพากันอยู่พี่เนาะอันนี้เนาะ <laughs> สบายดีโดยสบายดีว่าสุขสุขคนเด้อ ฮ่าสบายดีทั้งแม่ตู้เนาะเฮ็ดหยังอันนี้
สบายดีเฮ็ดผ้าอันประตูหั่นน่ะลูก
โดย อืมเฮ็ดผาอัดประตู
เลย
เออ
เอายังคืนจังปังอยู่
แล้วก็เราเป็นเนาะเนาะ
เห็นก็เฮ็ดบัดนี้แหละลูกเอ้ย
ส่วนใดเห็นเห็นแต่ผู้ชายเดาเดี๋ยวมาเห็นผู้หญิงเดาอ่ะนี่ <laughs> เออส่วนใดเห็นผู้ชาย โอ้ยผู้ชายผู้หญิงเนาะติ
เห็นเฮ็ดอันนี้แหละ
อืมน้ำแข็งก็บ่มีกระติกเนาะ ว่าเห็นน้องอันน้ำหวาน ย่างไปเอาเออว่ะเอาไปใช่ว่าสาวต้าไปใช่ว่าไปอันนั้นว่าว่ามากินอยู่พี่ น้องยังใส่คือหน้างามแท้น่ะ
น้องน้ำเพชร
น้องน้ำเพชรเอ้า นึกว่ามีแต่น้ำเพชรอยู่สวรรค์มีน้ำเพชรอยู่พี่อีกว่า <laughs> เอ้ยน้ำเพชรสิอืม
เพชร ลูกสาวเดียว
ลูกสาวเดียวอยู่ใส่เฮือนอยู่ใส่ โอ้ยอันนี้นี่บ่
หลังสีชมพูพู้นเด้
โอ้สีชมพูป้าเนาะนึกว่าดังอันแนมเห็นนี่นะ
บ่
จังพ่อจังอัน ยังต้องอยู่หั่นแล้วจ้ะสีชมพูต้อง <laughs>
เรือนกับนาก็คือเดียว
เออ ใครในแล้วบอกแล้วมาไก่น้องโมแล้วสบายดีเด้อทางน้องโมเด้อ <laughs> มาไก่กันแต่วันนี้เราเที่ยวมาเล่นน้ำกันเนาะ
อืม
พอได้เที่ยวไปเที่ยวมาหาชู้กันแล้วบัดนี้ฮะเต้อ บ่ได้มาแต่หึงพี่น้องเอ้ยมาอีกบัดนี้รถ มีที่มีทางเรียบร้อย เป็นของตัวเองเนาะอ่าดีใจนำเด้อเนาะ
โด
ซื้อซื้อได้โดนเติบหรือวะ
แม่นโดนเติบแล้ว
เออ ทั้งทั้งไรซื้อให้
ทั้งบ่เตียงพู้น
ทางเบาเตียงเนาะมี จักคนเกาะเพิ่นสมทบเข้ามา
หลายๆคนหั้นแหละ
หลายๆคน <laughs> จื้อบ่ได้บ่ อืม เอาเอาเนาะ ใส่ไม้อยู่ยันบาปลาดุงบ่ได้ยิน ว้าน้องโมคือนั่งอยู่ไกลแท้ <laughs> เป็นได้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้ โอ้ ได้หยังกินตอนเช้า อืมลาบหมู โอ้ โดยโดยมาอีกวันนี้จึงมีน้ำมีใน
โดย
<laughs> เออจังหน่อยมาอีกวันนี้มีลูกแล้วบัดนี้ <laughs> ไล่ลูกแล้วบัดนี้เนาะ ได้ได้ไปตรวจเบิ่งอยู่บ่ได้ไปทราบเบิ่งว่าผู้หญิงบ่คือผู้ชาย
ไปซาเบิ่งเทื่อเดียวตั้งแต่น้องมาแต่ตัดอ้อยเพิ่นว่าผู้ชาย
ผู้ชายบ่โอ้
โดย
ไปทราบเบิ่งเทื่อเดียวแล้วเพิ่นว่าผู้ชายติ
โดย
โอ้ ผู้ชายก็ มี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาอยู่เดะเพิ่นว่าถ้าได้ลูกผู้ชายนั่น ให้ชื่อว่าน้องบุญช่วยเพิ่นว่าถามเราอยู่เพิ่นว่าเรามักบ่
โดย
<laughs> เออมักอยู่บ่น้องบุญช่วย
มัก
มักบ่เออ
โดย
ม่วนอยู่ได้เนาะน้องบุญช่วยเนาะ
โดย
เป็นหยังเพิ่นจังว่าอยากให้ชื่อน้องบุญช่วยเนาะแบบตั้งท้องมาแล้วก็แบบว่า อ่าจากที่เฮาพ้อเหตุการณ์อ่า บ่ดีนะเนาะแบบว่าบ่ถูกบ่ต้องกันกับอ่าอ้ายกับน้องหั้นแหละเนาะเฮาก็
โดย
มาออกมาย้ายออกมาบางคนก็บ่มีที่มีทางอยู่เนาะก็ แบบว่าเฮ็ดให้เฮามีที่มีทางอยู่จังซี้นะ
โดย
เออเพิ่นก็เลยแบบหลายคน เอฟ ซี ก็เลยว่าอยากให้ชื่อน้องบุญช่วย <laughs> เป็นน้ำเป็นน้ำดวงของอันลูกบ่วะ <laughs> ลูกมาเกิดนำก็แบบบ่อยากให้พ่อแม่ลำบากสินะเนาะเออ หลายคนก็ได้ความคิดพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าเป็นผู้หญิงก็ว่า บุญบุญช่วยมันสิคืออยู่บ่บุญช่วยผู้หญิงนี่ <laughs> คิดไว้น้ำใจอยู่บ่ คิดไว้น้ำใจอยู่บ่ซื้อลูกนะ
บ่
บ่ได้คิด
แบบมีแต่ F
<laughs> ยันว่ายันว่าคิดไว้น้ำใจ
มีแต่ เอฟ ซี ได้ตัก
บ่
โดย
ส่วนหลายก็มีแต่บุญช่วยนี่บ่
บุญช่วยแล้วก็ใบบุญ น้องนำโชคมันยังไป
ใบบุญ อ๋อน้องน้ำโชค
โดย
เออคืออยู่เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นนั่น ถ้าเป็นผู้หญิงเนาะใบบุญนี่ก็งามอยู่เนาะผู้หญิงได้ถ้าเป็นผู้หญิงถ้าว่า น้องน้ำโชคหรือว่าน้องบุญช่วยนี่ผู้ชายเนาะ
โดย
มันก็บ่แน่บ่นอนได้ล่ะเนาะยังเทื่อ สาวเบิ่งเป็นผู้ชายออกมาเป็นผู้หญิงก็มีหลายคนน่ะได้
โดย
<laughs> บ่แน่บ่นอนได้ บ่แซนนั่น ถือผ้าได้เจ็ดเดือน หาซื้อลูกไว้เลย ถือผ้าได้เจ็ดเดือนค่อยถือผ้าน่ะ หาซื้อลูกไว้เลยบ่ทันได้ฮอดเดือนคองซ้ำหาซื้อลูกซื้อผ้าอ้อมไว้ลึกทึกเพิ่นว่าคล่ำคล่ำคล่ำจึงได้ซื้อมาเรียบร้อยเต็มเจเฮือนอยู่ <laughs> ชื่อมาเรียบร้อยจังว่าคล่ำมันคล่ำแนวไหนล่ะบัดนี้คืนเขาก็บ่ได้บัดนี้วะ ซื้อมาเรียบร้อยแล้วว่าสิให้เฮ็ดอะไรล่ะบัดนี้ว่าแล้วก็ บัดนั้นเพิ่นว่าคลำคลำบัดบัดผู้คลำหลบไปยากบัดตอนไปคลอดบัดเออไปหาตาตีตาล้วนอยู่ห้องหมอบ่มีแล้วพอแฮง
โดย
บัดผู้บอกคลำโดนฮุบไปตั้งแต่มื้อคลอดแล้วสบายห่อเลย <laughs> ออกมา เอาตอนซื้อก็บ่จักอีดีได้บ่จักอีดีว่า เพิ่นคลำมีหยังจังซี่นะ
โดย
ซื้อมาเรียบร้อยตั้งชื่อตั้งหยังไว้แล้วบัดนี้ผู้เฒ่าเพิ่นว่าอ้าวซื้อแล้วบ่ คลำได้เพิ่นว่าลูกยังบ่ทันได้ออกไปซื้อพระองค์บ่อ้อมเตรียมไว้อิหยังเพิ่นว่าเอาคลำได้ไดบ่ซื้อมาอยู่เจห้องเฮ็ดได้ไรสบัดนี้ <laughs> ซื้อมาเรียบร้อยว่าซื้อตะกงตะกร้าพับไว้เรียบร้อยว่าซักเรียบร้อยอีกแล้วไว่าเพราะว่าตอนถือผ้าน่ะอยู่ไทยเด้เฮาก็เลยแบบอยากซื้อไว้นะนั่นน่ะนี่นะเฮาอยากซื้อไว้ของมันอยู่พุ่นเด้เนาะซื้อมาบ้านเฮาเลยจะว่ามันหายากจังซี่นะ
โดย โดย
เออเอาซื้อไว้อันนี้อันนี้เพิ่นคลำอยู่บ่อยู่พี่เพิ่นนั่นอยู่บ่เว้าคือข่อยเว้าอยู่
อยู่พี่บ่เป็นหยัง
<laughs> เห็นว่า
บ่เป็นหยัง
จะว่าเพิ่นคลำเนาะแบบนั่นอยู่ที่จะบอกผู้เฒ่าเพิ่นว่าเอ้ยอย่าซื้อไว้เด้อจังซี่นะ ไปฮอดเดือนคองแล้วบ่
โดย
ฮอดแล้วเนาะ อืมเดือนเดือนเก้าแล้วเนาะถ้าฮอดเดือนคองเนาะแม่นบ่
อืม
เดือนเก้า เดือนเก้าก็หวยนับมื้อได้เนาะ บางคนก็ได้เก้าเดือน จักมื้อประมาณ ห้าหกมื้อหรือว่าเก้าเดือนสิบมื้อประมาณนั้นแหละ บางคนก็ อยู่ระหว่างเดือนเก้าเก้าเดือนเช้าปลาย ก็คลอด บางคนกันนะ
โดย
เดือนที่เก้าบางคนก็ เก้าเดือนปลายเดือน ของข่อยเก้าเดือนปลายของข่อยคลอด
โดย
เก้าเดือนกว่าก็คลอด แต่ละคนก็บ่คือกันเนาะคนหักหากอยู่ระหว่างเก้าเดือนถือว่าสมบูรณ์นะเด็กน้อยนะ
โดย
ก็โอเคได้ระหว่างมาฮอดฮอดเก้าเดือนแล้วนะ ออกออกมานี่ต้องโมเมนต์อัน น้องบุญช่วยก็ต้องเป็นน้องน้ำโชคแล้วข่อยว่า <laughs> ต้องสองสองซื่อนี่แหละเออต้องแมนบุญช่วยกับน้ำโชคแล้วข่อยว่า <laughs> อืมใช้อันทั้งทั้งอ้ายเพิ่นไปใช้จ้ะ
โดย เพิ่นยังไปเวียกบ่
เอาไปเวียก
ไปแต่เช้า
เอาไปแต่เช้าเนาะ
นางทนเดชเนาะ
โดย
พอได้อยู่นะห่มอยู่ได้ ห่มอยู่ ห่มก็เป็นบางๆแล้วใบไม้ร่นเนาะ
โดย
อืมแต่ละมื้อก็มามาดินนี่ได้ติ
โดย
พอได้มีหมู่เว้าหมู่ปากเนาะ
โดย
พาพุ่นน่ะทางพุ่นไปช่างต้มหม้อยังบุ่มบุ่มบุ่มอยู่พุ่นน่ะ หม้อหน่อไม้ แล้วยามนี้ก็มีหน่อไม้บ่ โอ้นึกว่าหน่อไม้สดนะนะ เห็นว่าหน่อไม้สด เออ ไว้กินตอนเที่ยงติ <laughs> อ๋อพุ่นน่ะแม่ตู้เราเฮ็ดเป็นอันอันนั้นบ่แม่ตู้เป็นเป็นผ้าเอาบ่หรือว่าเฮาสิสานแบบคืออันเฮาใส่อันหยังใส่
แม่นจานเป็น
สวนผักกันบ่
แม่น
เอ
หาแนวมาห้องแบบนี้
อ อืม เฮาสิคัดกันขึ้นเลยบ่หรือว่าเอาใบเอาใบตองใส่
และ
สานกันเลย
จานพานแล้ว
ให้เฮ็ดแบบนี้
จานเล็บเฮาเห็ดผ้ากระตาดนี่สะกอน
คัดซะก่อน
แล้วเป็นแผ่นเป็นแผ่นแล้วก็เอาแบบนั่นมาห้องแล้วก็
ไม่ต้องกุ้ง
เห็นใส่กัน
แบบว่าเฮ็ดโอ้เฮ็ดแล้วเป็นแผ่นแล้วก็เอามาเต็งใส่กัน
แม่น
เป็นแบบใดคือคิดบ่ออกเนาะ
เจ้าแหนเบื้องหลัง
ไผ
โต
โอ้แล้วก็เอาใบตองกุ้งน่ะมาใส่มาซ้อนใส่แล้วก็เอาอันนี้มาแนบใส่อ๋อซั่นบ่ โอ้บ่เห็นเนาะเออมันเป็นแบบคือโตมันเหี่ยอันมันมันเพเห็นบ่
แม่น
เออ
พอได้อ่านไม่ไกลขึ้นเฮือน
อืมไกลขึ้นเทิงเฮือนเนาะ
นั่งมันก็ลิบขึ้นหลังจากนั้นลิบขึ้น
อืม
อย่างอัดแน่กลางคืนกับบัดมือใดมันเย็นเนาะ มือใดมันร้อนก็เปิดไว้
<laughs> มื้อใดมันนั่นสิเย็นๆแหน่เฮาก็อันนั้นแหน่ติ พอได้อัดไว้แหน่เนาะ
อัดแน่
มื้อใดฝนตกบ่ให้ลมเข้าเนาะ อัดไว้ก็นั่นเด้อ มื้อนี้มีคนมาหามาหาหลายเลยบ่มื้อนี้
โดยทางเขาอ้ายชิดเพิ่นนั่นเด้
หลายคนเติบเลย โอ้เขาบ่ซิด
โดยแล้วก็เขาเว้าจิตกับ
เบาจิตกับเมีย
กับสาวมีนาโดย
อ๋อ พอเบาจิตเพิ่นก็ บ้านเมียเพิ่นไปทางพุ่นบ่ เพราะว่าเป็นเป็นทางผ่านบ้านเมียเพิ่นเด้
โดย
ก่อนสิฮอดก่อนสิฮอดบ้านเมียเพิ่นน่ะบ้านเมียเพิ่นอยู่ใกล้อัน วัดเนี่ยวัดมหาโชคบ่บ้านเมียเพิ่นน่ะ คือว่ามาดินอันบุญบั้งไฟบ่ก็เลยแวะมาทางนี้ก็เลยมาหาเลยติฮะ
โดย โดย แม่
อ่านี่ก็มีโอกาสได้ไปนำบ่แซนมื้อนี้ก็ได้
โดย
ลนๆไปเทื่อนึง เมื่อวานนี่ก็ไปน้ำเพิ่นอยู่ลงทางสวรรค์พู้นเมื่อวานนี่ก็ มื้อนี้ก็ได้เพิ่นพามาทางนี้ก็มาน้ำเพิ่น บ่ได้ไปดินไสละสงกรานต์ปีนี้
อยู่
อยู่เฮือน <laughs> ยันว่ายันว่าไปดิน ยันว่ามีหม้องไปเด่นเด้อ
อยู่
อยู่บ้านบ่ได้เด่นบ่บ่ได้แบบว่าเพิ่นบ่ได้จัดกลุ่มเล่นบ่
ลิ้นในบ้าน
เออยันว่ายันว่าเพิ่นจับกลุ่มเล่นให้สินะ อืม ว่าพี่น้องเอ้ยเมื่อเบิ่งอันเดินสาวต้าเพิ่นก่อนเนาะ ไปเบิ่งพุ่นก่อนเด้อบัดนี้เด้อโดย อ่า โอ้มาอยู่ใกล้กันเลยบัดนี้คักแล้วเนาะย่างข้ามทางมาก็แม่นโดดเนาะ
โดย
อืม ดีดีดีพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ใกล้ หิมทางเลย สมมุติว่าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานหรือว่า ค้าขายหยังก็สบายได้เนาะ
โดย
เออ พอดีได้ยากลูกน้อยอัน เฮ็ด อันเฮ็ดกระท่อมขายอยู่นี่ <laughs> ขายขายหยังก็ขายแล้ว
โดย
ขายอันเอ่อขายขนมน้ำทงน้ำชอก็ขายไปแล้วเลย เฮ็ดไปช้างยากลูกน้อยเด้นั่งขายเครื่องอยู่นี่ เฮือนทิมทางพอดีพี่น้องเอ้ย อ่าอยู่อันเลินเพิ่นก็มีแต่ห่มกกหยังอันนี้
ก็มักเป็นแหละ
เอ
ผมก็มักเป็น
อ กกหมักเป็นติ
โดย
เคยได้ยินอันแต่ชื่อเพิ่นเนาะบ่เคยเห็นหมากเพิ่นจักเทื่อมันเป็นแนวใดก็หมากเพิ่นน่ะ
หมากมันก็สิแบบกินแล้วแบบมันอันน่ะผาดๆตอนมันดิบค่ะ
เอ
พอสุกแล้วก็อยากหวานๆนี่
อ ป๊าดตะกิน
กินกับแจ่วหัวไชไค
เคยได้ยินแล้วก็เคยกินตั้งแต่ข้าวอันเฮียนพี่น้องเอ้ยเนาะ ตั้งแต่ใหญ่มานี่ยังบ่ได้กินจักเทื่อหมากอันนี้ค่ะ
โอ้
จนจนลืมล่ะคิดว่าเงินจนลืมรสชาติอะ <laughs> จะกินแต่เฮิงบ่ได้ อืม มื้อนี้ก็แดดเนาะมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ย
เด้อ
มาอีกบัดนี้มีที่มีทางถมดินเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ มีหัวพร้อมกำลังเฮ็ดหัวบ่นี่ค่ะ
แม่น
เออ ประตูออกทางนั้นเนาะมีน้ำเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
โดย
เออ โพนโพนอันนั้นโพนจิกบ่
พ่นไม้อันนั้นเด้ไม้ยอ แต่ก็ใบว่าได้อยู่
โอ้ไม่ยอ
สิเจือนเพิ่นอยู่เจือนแล้วก็สิเอาเงาไม้ออก
อ๋อ เจือน เอาเหงาไม้ออกแล้วพอได้ปลูกผักเนาะ
โดย
ช่วงสีงามอยู่ได้อยู่ค่ะ
โดย
มันเป็นอันมันมันเป็นดินโพนเนาะ
อืม
อ๋อมื้อนี้บัดมีแดดก็มีลมห่วยๆอยู่ได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้
อ๋อเลินเลินของอันทั้งสาวต้านี่อ้อมไปนี่บ่
แม่นออกแบบนี้
อ้อมไปนี่แล้วก็โค้งไปนี่มานี่เนาะ
โดย โดย
เออ โอ้ดีใจนำดีใจนำบัดนี้พี่น้องเอ้ยมาบัดนี้ก็คลายความกังวลใจไปอีกลำดับหนึ่ง <laughs> เพราะบ่ได้เสียหมูเสียควายเนาะ
โดย
<laughs> โดยโดย ซื้อซื้อเพิ่นซื้อให้นี่หลายปานใดก็
อันนั้นหกหมื่น
หกหมื่น
โดยตะกี้ค่ะว่าหกหมื่นห้าแล้วเพิ่นลดให้หกหมื่น
อ๋อตะกี้น่ะว่าหกหมื่นห้า
โดย
เพิ่นลดให้หกหมื่น เอ้าบัดตอนนี้ได้เจ้าของไผซะนี่
ของเจ้าของที่ที่ขายให้น้องนี่เด้
เอ้าเพิ่นก็สิมาอยู่นำกันบ่บัดนี้
แม่น
อืม โอ้คักแล้วตอนนี้ก็เนาะ
โดย
ส่ำกันนี่นะว่าบ่สาวตะแม่นบ่
เพิ่นว่าของน้องหั้นกว้างกว่าเพิ่นว่าเพราะว่าของเพิ่นหั้นหน้าทางหั้นสิบสามว่ะ ของน้องมันสิบห้า
โอ้ โอ
สิบ้ห้าคูณยี่สิบสี่
หน้าทางจั่งซี้บ่ เบิ่งเออก็สิกว้างลื่นกันหน่อยนึงเนาะสิบสามกับสิบอันห้าเนาะ
โดย สิบห้าโดย
เออสิลื่นหน่อยนึงลื่นสอง ลื่นสองเมตรบ่ แม่นบ่
โดยแม่นลื่นสองเมตรของเพิ่นสิบสามเด้หน้าทาง
สองเมตรเนาะ อืมของเจ้าบัดสิบห้าแล้วก็ยาวเข้ามาพี่เนาะ
โดย
อ่าดินดินเพิ่นก็เบิดเท่านี้บ่
แม่น
เออกับอันโตอันว่าแบ่งให้เจ้านี้เนาะแบ่งขายให้เจ้านี้
โดย โดย
อืม เอาเอาเอาดีใจนำเนาะได้ดินได้หยังเป็นของตัวเองแหละ เป็นได้ได้สามีข่าวดีหยังมาเพิ่มเติมอยู่บ่
ก็เพิ่นว่าสิเฮ็ดห้องน้ำเด้
โอ้เฮ็ดห้องน้ำ
โดย
ทางทางใดมาแจ้งข่าวดีห้องน้ำ
ทางอ้ายเตียงเพิ่น
ทางไอเตียงคือเก่า
โดย
โดยเจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะพี่น้อง
โดย
<laughs> เจ้าเก่าเจ้าเดิมเออต้องซื้ออัน
โดย
น้องอันน้ำโชคดีรอแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> น้องน้ำโชคเลยแล้วมีอันนั้นน่ะบ่มีเตรียมไว้แล้วบ่ผ้าองค์ผ้าอ้อม
โดยทางลุงเฮิมเพิ่นซื้อให้แล้ว
เรียบร้อย อ๋อ เออก็ถือว่าบ่ได้ถือเนาะ
โดย
บ่ต้องถือหรอกมันหนัก มันถือไปก็หนักข่อยว่าคือข่อยเว้าหั้นแหละมัน
โดย
บ่จักนะแบบว่า
อืม
อันอีหยังแหละเพิ่นว่าคะดำเด้อเพิ่นน่ะอัน อ่าเฮาบ่ทันได้คลอดลูกแหละ ไปซื้อผ้าอ้อมมาไว้ก่อนเพิ่นว่าห่วยบัดนี้คิดหนักแล้วบัดนี้ผัวกับเมีย อ้าวเฮ้ยว่าเฮาสิเฮ็ดได้ได้บัดนี้ว่าเฮาซื้อมาเต็มแจห้องอยู่บัดนี้ <laughs> เอ้าของได้ได้ประมาณเจ็ดเดือนเนาะประมาณเจ็ดเดือนแล้วไปฝากท้องไปฝากท้องในทางหมอเพิ่นน่ะเว้าในนี้หมอเพิ่นว่าเออได้เจ็ดเดือนแล้วให้เจ้าอ่ากักเตรียมไว้เลยเด้อมันอ่าบ่มีอิหยังแน่นอนอิหยังสินะเจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วเพิ่นสิบอกเฮาสินะเนาะ
โดย แม่น โดย
เฮาก็หน่วยเตรียมซื้อไว้แล้วเนาะเตรียมผ้าอ้อมเตรียมเสื้อเด็กน้อยอิหยังไว้แล้วก็ <laughs> บ่แล้วแม่บัดพ่อแม่จักว่าเอ้าเพิ่นคลำได้ลูกคลำเช็ดได้ได้จะไปคืนเพิ่นก็บ่ไล่แล้ววะ
ซื้อแล้ว
<laughs> ก็เลยว่าเออซื้อไว้เลยแล้วก็นั่นแหละตั้งแต่พูดมาก็บัด บัดพ่อมือคลอดมือคลอดอีดีก็สบายเด้
โดย
อ่าเฮาหอบไปเบิดเลยแล้วก็ หมอเพิ่นก็จัดการเองเลยเสื้อผ้า
โดย
หน้าแพรที่ว่าอัน เฮาเตรียมไว้เฮาก็ซักไว้เนาะใส่อันนั้นไว้ซักตากไว้เรียบร้อยมันก็บ่มี อิหยังน่ะอันที่ว่าฝุ่นละอองอิหยังที่ว่ามันแพ้เด็กน้อยนะเนาะเฮาก็ซักออกตากไว้เรียบร้อยพับเรียบร้อยเอาไปก็สบาย
โดย
เพิ่นจัดการเอง พุ่นน่ะซื้อหมักม่วงมาให้ผู้เอาหมักม่วงมาให้ก็ผู้เฮ็ดไปสั่งเด้พุ่นน่ะย่างหวนไปหวนมาอยู่ <laughs> โอ้ยว่าเห็นหมักม่วงอัน
ย่างให้แดดซ้ำ
ไอ้หยังหมักม่วงแก้มแดงบ่ผ่านมาโดดตลาดนะเอาว่าเฮ้ยเอาไปฝากกันทางสาวตาเพิ่นอยู่ว่าว่าอยากว่าท้องหมักม่วงกินกับข้าวได้แซ่บได้ว่ะ
โดย โดย
อันซื้อมาให้พ่อตู้มื้อบ้านเนี่ยพ่อตู้ก็กินกับข้าวนะก็สิว่าเออ
น้องก็เพิ่นซื้อมาตอนก่อนแล้วก็กินกับข้าวได้
เออเนาะแซ่บเด้เออแซ่บกินกับข้าวร้อนร้อนเนาะเฮานึ่งใหม่ๆหั้นนะ
แซ่บ โดย
อืม คุยโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย ย่างก็ย่างอยู่ห่มใครอยู่ย่างไปย่างมาไปย่างอยู่เลดเนาะ <laughs> ก็ว่าเท่านั้น อืม เริ่มอันเริ่มเฮาเฮาขุดเองบ่อันห้องน้ำนะ
แม่นขุดเองเพิ่นขุดเมื่อวานนี่เด้ ผัวเราขุดเมื่อวานนี่
อืม เฮาขุดเองเฮาขุดมือนิดมือหน่อยติ
โดย
มันไปไปเฮ็ดทางนั้นก็สิเป็นทางใต้เนาะ
โดย
พื้นนั้นนั่นเตรียมไว้อยู่ไฟบ่ แม่นบ่
ไม่ชุม
บ่อ๋อนึกว่า
พื้นอยู่ไผน้องยังบ่ทันได้ไปแก้เอา
พื้นอยู่ไฟนี่ต้องต้องเลือกไม้เลยเนาะแม่นบ่
แม่นถ้าว่าไม้จิกก็ไม้จิกเลย
อืมมีมีไม้หยัง
ไม้เชือกก็ไม้เชือกเลย
มีไม้หยังในเฮาอยู่ไผ
ก็ไม้จิกไม้เชือกไม้ติ้ว
ไม้ติ้วเนาะถ้าว่าถ้าว่าใช้ไม้อันใดก็ต้องเป็นไม้อันนั้นเลย
โดย แม่น
ไม้จิกก็คือไม้จิกไม้ติ้วคือไม้ติ้ว
โดย
ไม้เชือกนี่ก็ใช้ได้แม่นบ่
ได้
โอ้ หากอัน คือว่าก็สิถามนี่ทั้งแม่นุ่นบ่ได้อยู่ไฟเด้
โอ้
กินยาเอากินยาแพทย์ยาหมอและยาเลยสินะ
โดย
ฉันบ่จังตุ้ยเนาะ
ขายมะม่วง
โดย
ใช่
มะม่วงช่วยแหน่
เว้าเป็นแต่สงสาร <laughs> เป็นแต่สงสารเด้อโดยสบายดี
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าอยู่เอาเป็น
ขายเพลงดอก อ่า
เอาสิซื้อซอยดอก
ถุงละสามพัน
ฮะ
หืมพอซื้อบ่
ถุงละสามพัน เอาข่อยขอต่อแน่ซะ
ต่อเท่าไหร่
ห้าสิบบ่ได้บ่
ห้าสิบบ่ได้เด้ห้าสิบแต่ข้อยอยากใช้ห้าพัน
อยากใช้เจ้า <laughs> เอาซะเอาซื้อซอยเป็นแต่สงสารเนาะ
โดย
เออ
อืม
ขอบใจเด้อบ่เซ
เลยเลย
โดย
ไปหยอกกันพี่น้องพี่น้องนะ
<laughs> มะม่วงอัน
มันเก็บแรง
อย่าง มะม่วงแก้มแดงกระแดงอีดีเลยพี่น้องเลย
เออ แม่นสมซื่ออยู่นะ
ชมชื่อ <laughs> เออกินนี่ข่อยเห็นเจ้าย่างอยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะล้มสาวว่าบ่ย่างกลับไปกลับมาฮอดเลดก็บ่ยอมเข้ามาว่ะ
คุยเวียกเนาะ คุยเวียกไปเอาแล้วมันกระเทินน่ะก็เลยหยุดไปก่อนหยุดหยุดอยู่กลางกลางทางเองกลางทางเลย
อืม ว้าวมาอีกวันนี้พุ่นน่ะทางอันชาวต้าเพิ่นได้ทั้งน้ำทั้ง
อืม
เดินทั้งดินวันนี้บ่แซ่นเด้
ครบหมดเลยเนาะ
ข่อยบ่ได้มาเฮิงอีดีเนาะ มาอีกบัดนี้ทั้งเพิ่นได้ครบเบิดเลย
โอ้ยมาอีกบัดหน้านี่เพื่อนแล้วแล้วบาดเนี่ย
เฮือนยังเฮือนหลังใหญ่บ่
เพื่อนหลังใหญ่มาได้แล้วบาดนี้
คือบ่เลิ่นบ่ <laughs> เฮือนทรงว่าเลิ่นเนาะ
เออมาอยู่รถหน้านี่ผมจะเทือนแล้วอยู่
ได้ได้อุ้มน้องน้อยพร้อมแล้วข่อยว่า
เออ
อืมสิได้อุ้มน้องน้อยพร้อมแล้ว
แต่มาเรื่อยก็เอาก็จะได้เห็นความคืบหน้าไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะแต่มาเรื่อย
อืม โดย เอาว่าถามเพิ่นอยู่กี่นี่ เอาบ่ว่าอันน้องบุญช่วยกับน้องน้ำโชคว่ะ
อืม
เอาชื่อเมียนได้มีน้ำใจได้บ่วะถ้าเกิดเพิ่นยิ้มบ่เยอะ
ไปที่
<laughs> เอฟ ซี ตั้งให้ก็เหมาะอีหลีเนาะ
โดย
น้ำโชคก็ม่วนได้เนาะว่าแซง
ได้อยู่เนาะ
เอ่อบุญช่วยก็บุญช่วยก็ม่วนอยู่หากสองชื่อนี่ เป็นผู้ชายนี่เหมาะอยู่เนาะ อ่าเป็นผู้หญิงก็ใบบุญเพิ่นว่า
พากันมาใช้ใจกินคือย่างไปพุ่น
ใบบุญ โอ้ย
ไปลิ้นนำน้องโม
เรื่องหมู่บ่
โดย
เออ
คักแล้วบัดนี้เนาะไปดินใกล้กัน อยู่ใกล้กันแต่ย่างกลับไปกลับมา
เข้ามาหากันได้ สบายเนาะน้องน้ำหวานเพิ่นก็อยู่เรือนบ่มื้อนี้
เลย
อยู่
เออ
อยู่อยู่บ่
โดย
กินนี่ก็เห็นเพิ่นมาย่างเอาน้ำแข็งอยู่
โดยโดย
ย่างไปกินนี่ป้าเริ่มแดดแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
ดีทอมีห่มมานี่เนาะถ้าบ่มีห่มนี่แล้วพอแห้ง
<laughs> พอได้พอได้อยู่ห่มเพิ่นนี่แหล้วเนาะ
อืม
แม่น
ทาง เอฟ ซี มาไอ้เขียนมาว่าบางบางท่านก็ว่าอ้าวต้นน้ำอยู่ทางหน้าบ้านบ่ค่อยดีเด้อว่าซั่นพี่น้องเนาะ
บ่
ก็คือหมายว่าต้นนี้เพิ่นเพิ่นอยู่นี่ก่อนแล้วอะนะเนาะ
เออบัดนี้เฮาไปเฮ็ดบ้านน้ำหลังบัดนี้
<laughs> ก็ได้อยู่หน้าบ้านพอดีเลย
<laughs> ก็เลยเออต้นน้ำก็เลยได้อยู่หน้าบ้านติ
เออ เออก็ก็
แม่น
เออ
เพราะว่าคันมันก็มีแต่ต้นอันนี้เนาะเราบ่ได้ปลูกเลยเนาะเพิ่น
เออ
โดย
เกิดขึ้นมา
แม่น
มันเกิดเองมันเด้
เองเนาะ เออเราบ่ได้ปลูกเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเราก็
แต่ว่ามันก็บ่แม่นชาติว่าเป็น
เราก็เอาไว้ก่อนนั่นน่ะ
น้ำแท้เดะเนาะบ่แม่นน้ำแท้งน้ำหยังสินะน้ำปู้ๆหยังซื่อ
แต่ว่าหากปักเจ็บจะได้เพิ่นนี่
<laughs> บ่าวจันเด้
มื้อนั้นเออมื้อนั้นวันจันทร์โดนมื้อน่ะ
แหก
ๆโดน
แหกมานเลยบ่าวจัน
อ่าน้ำไม่ใช่ได้แห้งเจ็บนี่
เพราะความมันปวด
ป๊า ด
โอ้ไง
โค้งอีหลีเนาะ
ผมมีลายแยกอีกวะ
โอ้
ปวดได้คันว่าน้ำนี่น่ะ
น้ำมัก
แต่ว่ามันสิเป็นง่าบ่จักเนาะหรือว่า
โกงบ่เห็นติ
บ่
หรือว่าสิเป็นน้ำจังซี่
บ่มันตายแล้วมันก็หลีลง
อ๋อนี่
น้ำมัน
อืมบัดมันตายแล้วมันก็หล่นลงเองมันเนาะ
แม่น
แซ่บได้หมากเพิ่นน่ะ
แซ่บบ่ข้อย
แซ่บ
แม่
จนลืมรสชาติแล้วว่าซั่นบ่ได้กินแต่หึงเติบเลย
หวานอยู่
จนลืมรสชาติเขา
อืม ไปเฮามานี่ได้
อ๋อ
กลับได้บัดนี้เนาะ
กลับบ่บัดนี้ เอามาเยี่ยมมายามอ่าทางน้องเพิ่นซื่อๆมื้อนี้ก็เนาะพี่น้องก็ได้แวะมาทางนี้แล้วก็พากันแวะเข้ามาพี่เลย
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โดย อาสิยันจะได้ลงไปทางสวรรค์อีกเพิ่นบ่จักบัดนี้เนาะ
โดย
ไปสวรรค์อีกบ่
เออว่าสิ อาจจะหรือว่าไปหาน้องนางอีกบ่เนาะ อัปเดตอาการน้องนางอีกบ่
อัปเดตอาการเบิ่งเนาะเพิ่นก็บ่สบายเนาะเมื่อวานนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยลงมาโรงหมอแขงพู้
โดย เนาะ
เอาเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
สิพากันได้ไปเพิ่นบัดนี้พี่น้องเนาะ
อาสิพากันเดินทางต่อบัดนี้เนาะ
แม่นแม่น
โดย
อืมก็สิได้เดินทางแต่มื้อนี้
<laughs>
มื้ออื่นก็หยุดบ่มื้ออื่น
เอ่อมื้ออื่นบ่
โดย
มื้ออื่นนี่ก็อาจจะอยู่ช่วง อ่าช่วงเช้านี่น่าจะ เอ้อเบิ่งก่อนเนาะ
เป็นได
<laughs>
<laughs>
เออเดี๋ยวจั่งว่ากันพี่น้องเนาะอ่าโดยโดยหยุดจั่งใดก็เดี๋ยวจั่งว่ากัน
โดยโดย จักหน่อย เอฟ ซี สิว่าบ่แซนหยุดแหน่เด้อว่าบ้านเมืองหมู่พายุเด้อหยุด <laughs> ไปตลอดเลยทั้งใดก็เป็นห่วง
<laughs> ช่วง ปีกายก็บ่ได้หยุดเดะเขาเจ้าพากันกินสงกรานต์แล้วก็ไป
อืมมีโทรเข้าประสาทน้ำใช้โทรศัพท์เนาะ
<laughs>
โอ้ยเนาะเอาเท่านั้นแหละเนาะมื้อนี้ก็แวะ
เออ บ่ค่อยแบบ
โดย
มาเยี่ยมมายาม
ว่า
โดย
นั่น
โดย
สบาย
นะ
เอาสบายดีเด
ดี
โดยโด้ย
อโดยโดยไปปะก่อนบัดนี้โดย
สบายดีเนาะ
โดย
อ่า
อ่า
ไปดินแบบใดพี่น้องเนาะเรา
เอาโอเคสาพี่น้องเลยเนาะทางแม่น้องอนนท์กะสิขอจบคลิปก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามทางน้องต้าเพิ่นเนาะมาดีใจนำพี่น้องเอ้ยได้ที่ได้ทางได้เดินใหม่แล้วเนาะมีน้ำมีในใส่แล้วพี่น้องเอ้ย มีข่าวดีเพิ่มเข้ามาอีกเนาะทางบ่เตียงแจ้งมาว่าสิเฮ็ดห้องน้ำให้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเอาดีใจทั้งน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยไปบัดนี้ทางเฮาก็สิพากันเดินทางต่อก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันคลิปหน้าต่อไปเนาะโดยขอลาไปแล้วเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องอานนท์แน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะโดยสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปแล้วสบายดีพ่อแม่พี่น้องปาดุงเนาะเบิดสุขุสุคนเด้อ